วันนี้ต้มผักกาดดองอีกแล้วค่ะ ต้มผักกาดดองกระดูกหมู น้ำใสๆแบบนี้ ถ้าชอบมาดูเลยค่ะว่าแอนทำยังไง เริ่มแรกนะคะ ให้นำผักกาดดองที่เราซื้อมานะคะ มาล้างน้ำค่ะ ล้างหลายๆน้ำเลย จนกระทั่งน้ำใสค่ะ แต่ถ้าเกิดล้างแล้วเขายังไม่ใสสักทีก็ให้แช่ไว้นานๆเลยนะคะ ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมง หรือแช่ข้ามวันไปเลยก็ได้ค่ะ ถ้าผักกาดดองแบบไหนที่แบบว่าดองมานานๆนะคะ จากนั้นนำขึ้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้นๆกันค่ะผักกาดดองส่วนนี้เป็นส่วนที่ทุกคนน่าจะชอบทานกันใช่ไหมคะ ถ้าใครที่ชอบทาน แอนว่ามันอร่อยมากเลยนะ ในส่วนหัวเนี่ย นำมาหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้น ถ้าเกิดอยากให้เขานิ่มเร็ว ก็หั่นชิ้นเล็กๆนะคะ จะทำให้เขาเปื่อยเร็วเวลาแอนซื้อผักกาดดองมาทำนะคะ แอนก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะเหลือใบไว้สักหน่อยเก็บไว้สำหรับผัดไข่ ในส่วนของใบก็หั่นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพอคลี่ออกเขาจะดูใหญ่มากเลยนะคะ ดังนั้นเราหั่นให้เล็กๆไว้ค่ะ เพราะว่าเวลาทานจะได้ทานง่ายๆพอหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ นำไปล้างน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะเดี๋ยวเรานำไปต้มกันค่ะแอนจะต้มผักกาดดองไปก่อน1น้ำนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่ผักกาดดองลงไป ต้มประมาณสัก 20-30 นาทีค่ะ หรือถ้าใครมีเวลาก็ต้มเป็นนานๆเลยก็ได้ค่ะพอครบเวลานะคะ ก็ตักขึ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มกับกระดูกหมูนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ก็ช้อนฟองออกให้หมดนะคะ น้ำซุปเขาจะได้ใสค่ะ เวลาต้มกระดูกหมูน้ำมันจะค่อนข้างขุ่นค่ะ ดังนั้นต้องต้มด้วยไฟอ่อนๆนะคะ อ่อนถึงไฟปานกลาง แล้วก็หมั่นช้อนฟองออกบ่อยๆค่ะ จากนั้นก็นำผักกาดดองที่เราต้มไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปพร้อมกับกระดูกหมูค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเขาใสมากเลยนะ เราก็ต้มไฟอ่อนๆไปนะคะ ไฟอ่อนถึงไฟปานกลาง ก็จะได้น้ำซุปที่ใสน่าทานนะคะ เพิ่มความหอมด้วยรากผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ แอนใช้เป็นกระเทียมจีนปอกเปลือกออกแล้วก็บุบๆนะคะ เติมเกลือป่นลงไปด้วยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่น้ำปลาไปสักนิดนึง เนื่องจากว่าเราต้มผักกาดดองไปความเปรี้ยวเขาจะลดลงนะคะ แอนก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ เพื่อดึงความเปรี้ยวเขากลับคืนมา แต่ว่ากลิ่นก็จะเป็นกลิ่นหอมของน้ำซุปกระดูกหมูนะคะ มากกว่าที่จะเป็นกลิ่นของผักกาดดอง จากนั้นเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แต่ว่าเราจะตุ๋นไม่ต้องนานค่ะ เนื่องจากว่าเราต้มผักกาดดองจนเขาเปื่อยแล้ว แล้วก็เอาแค่ว่ากระดูกหมูนิ่มอย่างที่เราต้องการก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้ต้มผักกาดดองกระดูกหมู น้ำใสๆนะคะ หอมน้ำซุป ทานอย่างสบายใจนะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีนี้นะคะ ก็ลองนำไปทำดูนะคะ ทำง่ายทานอร่อยค่ะ ทำได้บ่อยเลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปที่แอนทำ ฝากเพื่อนๆกด subscribe เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ